อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปในเที่ยวไดโนเสาร์
อุ้ยแต่ใส่ชีมาก
ไปเที่ยวไดโนเสาร์โอ้นู่นนะครับป้ายอันนู้นจะเป็น อ่า
ตัวเล็ก
ไดโนเสาร์ที่
พ่อ ตัวหนูตัวเล็ก
เออ ไปดูตัวเล็กเร็ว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 
ตัวเล็ก
นี่น้องกันน้องกันตามไปแล้วอันนี้จะเป็นสวนไดโนเสาร์ที่
นั่นน่ะอันนั้นน่ะ
อาสาสขันนะครับ ก่อนถึงพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์จะอยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้น เป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สิรินธรนะครับ ที่เขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นสวน ก่อนถึงพิพิธภัณฑ์นะครับ
พ่อไม่ต้องไปตรงนี้
อะไรหนูกลัวอู้ดูดู
หนู
<laughs> น้องกันกลัว ไป
เอาแบบตกปลามาด้วยมีที่ตกปลาตรงนู้น
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันตกได้ไหมเอาพาท่านผู้ชมเที่ยวหน่อยเร็ว อ้าว โอ้หนูหนูหนูเดินพาไปเลยเดี๋ยวพ่อถ่ายให้เอาไป นี่นะครับ
หนูกลัว
ทางเข้าสวนโอ
พ่อ้ หนูกลัว
มา
หนูกลัว
โอ้นี่ก็กลัวจังเลยมีไปกอดแม่เร็วๆวิ่ง ไปวิ่งไปกอดแม่หน่อย โอ้นี่ก็กลัว เนี่ย
หนูกลัว
พี่ตาลรอด้วย ไม่ยอมเดิน นี่ก็จะเป็นแต่ละสายพันธุ์นะครับ สวนไดโนเสาร์ นี่น้องกัปตันพาเที่ยว โอ้ ดูตา ไหนพาท่านผู้ชมเที่ยวหน่อยเร็ว อย่าไปเล่น โอ้นี่เป็น พันธุ์อะไรเนี่ยตัวใหญ่จัง โอ้ไดโนเสาร์ถือถังขยะด้วย ไหนไปดูซิไปดูซิไดโนเสาร์ถือถังขยะ โอ้โห
เหม็นไหมนี่
ไม่หมิ่นหรอก ไอ้ไดโนเสาร์ตัวเล็กถือถังขยะ โอ้
ขึ้นไม่ได้
นี่ ไปพาท่านผู้ชมเดินดูสิ เดินตามรอยนี่เดินตามรอยนี่ไปเลย
เดินมานี่เลย
นี่พี่กัปตัน เอาพูดไปด้วย อันนี้เป็นสวนไดโนเสาร์ที่ไหนครับ เขื่อนลำปาวเหรอ โอ้โห เนี่ยเนี่ยมาตามรอยนี้เร็ว โหตัวนั้นคอหัก ไปดูสิตัวนั้นมันคอหักอ่ะ
ไหน
นู่น ไปเดินไปดูสิ
ทำไมคอมัน
เออไปดูสิเป็นอะไรมันคอหัก
ตัวใหญ่จัง
โอ้ โอ้ไดโนเสาร์
เฮ้ยลูกแก้ว
โอ้ไหน
เห็นจะตาเลยดูต่อ
โอ้เป็นไดโนเสาร์ เขาเอาลูกแก้วมาทำ
ฮะ
ไหนดูตัวนี้ โอ้ย สภาพนะครับคอหัก
หัวเสียบเลย
หัวเสียบเลยพี่กัปตันบอก โอ้โห
ดูตรงนี้นี่
หัวตกเลยเหรอ หัวก็แตกหักไปไหนแล้วไม่รู้ อืม ตัวนี้หักเลยนะครับ ตัวใหญ่ ไดโนเสาร์ อันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์เล็กทำเป็นถังขยะนะครับ
พ่อไปตกปลาต่อไหม
ไปไหนนะ
นั่นน่ะไปตกปลาต่อไหม
อ๋อไหนไปดูสิ
เนี่ย
เนี่ยไปดูดิ อันนี้ก็จะมีที่พักนะครับ เป็นศาลา ให้นักท่องเที่ยวไว้พักนะครับ
ไปตกปลาต่อไหมพ่อ
ก่อน มีห้องน้ำบริการนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำ พี่กัปตันเอาเบ็ดตกปลามาด้วย กะว่าจะมาเอาสักสองสามกิโล จะได้ไหม
ไม่ได้
เอาทำไมอะ
บอกเลยวันนี้
ฮะ
บอกนี้วันนี้ไม่ได้
เหรอ โอ้ เขาห้ามตกหรือเปล่า
ไม่รู้ อีกแล้ว
นี่เป็นหมายตกปลานะครับ บริเวณนู้น โอ้ชะโดน่าจะเยอะเยอะเลยนะครับเนี่ย คุณแม่เขาให้ตกปลาบ่ เขาให้ซิดเบ็ดบ่อยู่นี่
เฮ็ดอยู่บ่เป็นหยังตกโลด
โอ้
มันเป็นที่หลวงดอก
ครับ แม่มาเฮ็ดได้ปลาบ่
อ๋อยายมาเล็บ
อืม
เรียบร้อยละ
นู่น
บ่แพงบ่หวงดอก
ตกได้อยู่นะครับ
เย้ เดี๋ยวไปเอาเบ็ดก่อน
หืมไป
จะ
เดี๋ยวไปเอาเบ็ดก่อน โอ้ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับ มีรถ มา ผ่านเรื่อยๆนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว เออไป เส้นทางผ่านเอ่อที่จะไป พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ นี่ นี่กัปตันสนุกเลยวิ่งเล่นเลยสวนไดโนเสาร์ ใครที่จะมาเที่ยวก็ ปักหมุดมาได้เลยนะครับอำเภอสหัสขันธ์ พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะพาทัวร์ ประมาณนี้ครับผม นู่น จุดนั้นก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู แล้วก่อนปิดคลิปพาไปดู หืม ไปกับแม่
ที่ไหน
ไม่รู้ โอ้ ตรงนู้นก็จะมีร้านค้า ร้านขายของเล่นนะครับ ร้านขายของเล่น
แล้วน้องหายไปไหน
อืม ไม่รู้ นี่จุดนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ไปเดี๋ยวน้องเดินขึ้นไปถ่ายรูปสิ
น้องอ่ะ
เออ เดี๋ยวโทรให้ นี่ action หันมา หนึ่ง สอง สาม จุดถ่ายรูปสวยๆครับ โอเค สวัสดีท่านผู้ชม ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
<chuckles>